วันนี้ผมก็ยก3นิ้วก็บอกว่าผมรักชาติศาสนามหากษัตริย์ รักพ่อแม่ผมรักบิดามารดาผมรักครูบาอาจารย์ผมก็จบไม่มีอะไร นะฮะสิ่งสำคัญที่สุดวันนี้คือเรามีความเห็นต่างทางความคิดแต่เราต้องไม่แตกแยก ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามุนิโชติผู้สื่อข่าวและผู้ดำเนินการและในฐานะประธานที่ปรึกษาพรรคการเมือง3พรรค วันนี้ออกมาพูดมาคุยกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในสังคมไทย หลายคนออกมาต่อว่าเยาวชนหลายคนออกมาต่อว่าคนไทยซึ่งกันและกัน การชู3นิ้วหลายคนบอกว่าผิดกฎหมาย นะจะชู3ตีนก็ผิดกฎหมายหรอกครับ วันนี้เรามาพูดเรื่องตัวบทกฎหมายดีกว่าว่า มีลูกหลานของเราออกมาชู3นิ้ว การชู3นิ้วเนี่ยไม่มีกฎหมายข้อไหนห้ามนะครับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา1จนถึงมาตรา398ไม่ได้มีกฎหมายบัญญัติไว้ว่าห้ามชู3นิ้วนะครับ แต่การชู3นิ้วชูได้แต่ว่าอย่าเปล่งเสียงหรือว่าในกรณีที่ทำให้บุคคลอื่นรับความเสียหาย คุณจะไปชูกลางทุ่งนาและแหกปากร้องก็ชูไป นะครับไม่ผิด แต่วันนี้หลายคนออกมาด่าทอต่อว่ากันแบ่งพรรคแบ่งพวกคนที่ออกมาชูนะ3นิ้วนั้นเป็นพวกไม่รักชาติไม่เอาศาสนาพระมหากษัตริย์อย่าพูดอย่างนั้นนะครับใครก็ชูได้การรักหรือไม่รักนั้นมันอยู่ที่การกระทำของแต่ละคน นะเราไม่ใช่ว่าการที่เราชู3นิ้วแล้วก็จะทำให้คนที่เห็นต่างนั้นเป็นกรณีไม่เอาสถาบันไม่ใช่ อย่าไปคิดไกลขนาดนั้นอย่ายึดติดนะฮะเราต้องอยู่ด้วยความเป็นกลางทางความคิด วันนี้ผมในฐานะเป็นนักกฎหมายและเป็นทนายความ และก็อยู่ฝ่ายการเมืองเข้าใจนะครับชาวบ้านนี้มีสองฝากฝั่งฝั่งหนึ่งก็เอารัฐบาลอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่เอารัฐบาลหรือคนอยู่เฉยๆเป็นกลางก็มี มันเป็นปกติของคนนะครับคนไทยทั้งชาติเนี่ยจะมีความเห็นคิดตรงกันทั้งหมดก็ไม่ได้การที่มีความเห็นต่างทางการเมืองหรือแนวความคิดนั้นเป็นเรื่องดีนะครับ จะทำให้มีการวิเคราะห์ สังเคราะห์ปัญหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นเพราะอะไร ถ้าคนไทยทุกคนวันนี้ไม่มีความเห็นต่างแน่นอนครับชาติบ้านเมืองไม่เจริญ การมีความเห็นต่างทางความคิดไม่ว่าเรื่องของ อะไรก็ตามมันจะเกิดให้ข้อถกเถียง ทำให้เกิดข้อถกเถียงไอ้ข้อถกเถียงดังกล่าวนั้นมันก็ทำให้เกิดปัญหาอะไรครับ เกิดกรณีออกมาวิเคราะห์ว่าเรื่องที่เกิดนั้นเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีและปรับปรุงแก้ไข วันนี้หลายคนก็ออกมาด่าทอต่อว่ากันนะฮะผมมีความคิดกลางนะครับผมรับฟังทุกฝ่าย ไม่ใช่ว่าไอ้คนไปชู3นิ้วแล้วดำเนินคดีไม่ได้นะครับ ตำรวจไปดำเนินคดีเขาก็ผิดนะครับ เขาไม่ได้มีความผิดนะฮะถ้าเขาเปล่งเสียงหรือว่าด่าทอต่อว่าคนนั้นคนนี้นะใช่ วันนี้ ลุงตู่เดินไปนะฮะผมยกมือ3นิ้วในสภาลุงตู่ก็ทำอะไรผมไม่ได้ วันนี้ผมก็จะไปสภาฮะวันนี้ไปประชุมในฐานะเป็นที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการ ผมชู3นิ้วกับลุงตู่ลุงตู่ก็ไม่ว่าอะไรนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ห้าม ไม่ได้ห้าม ถ้าลุงตู่จะมาแจ้งจับทนายบุญถาวรได้ไหมจับข้อหาอะไรล่ะครับ มันไม่มีข้อหาต้องจับผมไม่ได้ไปด่าลุงตู่ นะการจะใส่ความลุงตู่ไหมดูหมิ่นลุงตู่ไหมไม่ดูหมิ่นการดูหมิ่นก็ต้องมีกรณีว่าเหยียดหยามนะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ นะเรื่องนี้ก็หลายคนอาจจะไม่เข้าใจผมในฐานะเป็นนักกฎหมายได้ออกมาพูดด้วยความเป็นกลางทางความคิด ถ้าเราไม่พูดนะฮะแล้วใครจะพูด นะฮะแล้วบอกว่า การที่เขาพูดอย่างนี้มันก็ส่งเสริมให้คนยกมือ3 นิ้วก็ยกไปสิครับ นะฮะอยากยกก็ยกไปกินกาแฟยกไปด้วยอย่างผมกินกาแฟยกไปด้วยมีใครว่าผมไหม นะ3 นิ้วหมายถึงอะไร ไม่มีใครว่า นะครับก็กินกาแฟไปพูดคุยไปเนี่ยครับไม่มีอะไรต้องห้ามเลย นะก็พี่น้องประชาชนครับการที่เราอยู่ในสังคมเนี่ยเราต้องยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกัน นะเราต้องมีความเป็นกลางนะครับยกตีนขึ้นได้ไหมอยากยกก็ยกไปอ่ะถ้ายกแล้วมันลื่นหกล้มแหละ ไม่จำเป็นหรอกครับจะถามว่าไม่ถึงขนาดนั้นแต่การที่ออกมาแสดงสัญลักษณ์ไอ้สัญลักษณ์ดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องของความคิด ความเห็นต่างทางความคิดของแต่ละคน แต่หลักๆอยู่ที่การกระทำ วันนี้ผมก็ยก3 นิ้วผมก็บอกว่าผมรักชาติศาสนามหากษัตริย์ รักพ่อแม่ผมรักบิดามารดาผมรักครูบาอาจารย์ผมก็จบไม่มีอะไร นะฮะสิ่งสำคัญที่สุดวันนี้คือเรามีความเห็นต่างทางความคิดแต่เราต้องไม่แตกแยก การแตกแยกกันนั้นนะเกิดขึ้นอย่างกรณีที่นำข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงและมีปรากฏการณ์ในสังคมมาตีแผ่แล้วใส่ไฟใส่ไข่มันเกิดขึ้น นะผมก็เป็นนักกฎหมายนะเป็นทนายความ ว่าความมากว่า20 ปีนะครับ ผมไม่ได้มาเข้าข้างคนยกมือ3 นิ้วนะครับ จากยกไปมันเป็นอิสระเสรีภาพทางความคิด รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 25 ก็บอกว่าการแสดงออกซึ่งทางความคิดสามารถทำได้ จะไปห้ามคนไทยห้ามยกมือ3 นิ้วใครห้ามอ่ะเตะก้านคอมันเลยอ่ะเอาจริงครับ ผมทนายนี่แหละมาห้ามผมสิ ผมเตะเลยนะครับเพราะอะไรผมมีสิทธิ์มาห้ามกู เพราะสิทธิเสรีภาพของทนายความก็มีสิทธิ์ยก นะแต่เราไปยกในหน้าศาลได้ไหมตอบว่าไม่ได้ในศาลเราก็ต้องดูว่าในห้องบัลลังก์ที่นาคดีเราก็ต้องสุภาพเรียบร้อย ในสาธารณชนเพิ่งยกไปครับ กูถามหน่อยว่าถ้าหากคนไทยยกมือ3 นิ้วแล้วแม่ประเทศล่มจมไหมไม่มีทาง มันไม่อยู่การยกมือยกไม้นะมันอยู่ที่การกระทำ นะวันนี้เรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งชาติเลยว่าผมพูดตรงไปตรงมานะไม่ได้เข้าข้างฝ่ายไหน หลักเกณฑ์และความคิดผมก็ยืนอยู่ทุกฝ่าย วันนี้ถ้าหากผมไม่เข้าข้างฝ่ายกฝ่ายขอฝ่ายงอมันก็ไม่ได้ นะผมอยู่ฝ่ายการเมืองผมก็ต้องวิเคราะห์สังเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นว่าเรามันจะแก้ปัญหาอย่างไร ม็อบ ออกมาเรียกร้อง เขาก็มีสิทธิ์เรียกร้อง รัฐธรรมนูญก็บอกให้เรียกร้องได้ นะศาลรัฐธรรมนูญก็เคยวินิจฉัยแล้วว่าการเรียกร้องสิทธิ์นะฮะสามารถทำได้ มันไม่ใช่การล้มล้างการปกครอง นะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นปรากฏการณ์ที่มีความเป็นมายาวนานตั้งแต่ 75 88 ปีครับพี่น้องประชาชนครับมีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นชิงอำนาจทางการเมืองผมพูดตลอดว่าการปกครองประเทศไทยนั้นมีกลไกสำคัญอยู่3ประการที่สำคัญที่สุดประการแรกคือประชาชน ประการที่2คือพระมหากษัตริย์ประการที่3คือองค์กรทางการเมือง วันนี้ถ้าหาก3กลไก3องค์กรนั้นไม่เข้าใจหน้าที่บทบาทของตัวเองมันก็ทำให้เกิดปัญหา ถามรัฐะ ถ้าไม่เอาประชาชนรัฐะอยู่ไม่ได้ครับ เพราะอะไรครับประชาชนคือผู้เสียภาษี ตื่นเช้าขึ้นมาผมกินกาแฟเนี่ยผมเสียภาษีแล้วนะครับ ทำอะไรก็ตามตื่นเช้าขึ้นมาเมื่อเช้าเนี่ยต้องเติมน้ำมันครับ 1,000 บาทขับรถจากศรีสะเกษมาสนามบินอุบล ต้องเสียภาษีนะครับ 1,000 บาทผมได้น้ำมันแท้ๆ เท่าไหร่ครับ ก็หักไปครับ 7% นะฮะ 1,000 บาทก็หักไป70 บาทน่ะผมได้น้ำมันเพียงแค่930 บาทนะฮะ ผมเสียภาษีให้รัฐ ทุกอย่างฮะ มันทางตรงและทางอ้อมบางคนบอกผมไม่มีรายได้เพียงพอในการเสียภาษีเกณฑ์ภาษีเนี่ยเขาวางไว้อัตราก้าวหน้า ใช่ไหมฮะได้มากเสียมากได้น้อยเสียน้อยถ้าไม่ได้เลยไม่ถึงเกณฑ์ก็ไม่ต้องเสียแต่คุณเสียภาษีทางอ้อม ไปเติมน้ำมันไปซื้อมาม่า1ห่อก็เสียภาษีแล้ว คนเป็นผู้ประกอบการเขาก็เสียภาษีให้รัฐ ทุกคนมีส่วนร่วมในการอยู่ในสังคมไทยทั้งนั้น ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับการที่สสไปร่วมชุมนุมเรื่องมันเป็นสิทธิ์ และอย่ามาดูแค่วันนี้ ช่วงเวลานี้ ก่อนไปย้อนไป10 ปี15 ปี นะมีการเรียกร้องสิทธิ์กันทั้งนั้นนะครับอยู่โรงอยู่ศาลมีการฟ้องร้องคดีกันเยอะแยะเลยผมก็เป็นทนายทั้งแก้ต่างทั้งทุกฝ่ายฮะ พันธมิตรผมก็เป็นทนายให้ นะเสื้อแดงผมก็เป็นทนายให้เพราะอะไรผมไม่เรียกค่าไงฮะเขามาจ้างผมอ่ะ ผมทนรับจ้างอ่ะค่าจ้างถึงว่าความชัดเจนเขาก็จ้างจ้างวันละ 50,000 วันละแสนก็จ้างซักค้าน ไม่มีปัญหา นะฮะวันนี้บอกจ้างให้ฟ้องสส รัฐบาลผมก็ฟ้องขอให้เงินถึง อาชีพผมไงฮะนอกจากอาชีพผมทำตรงนี้ผมก็ทำนาแล้วใครห้ามผมชู3 นิ้วไหมไม่มี ดังนั้นที่เอามาพูดวันนี้อยากให้พี่น้องประชาชนเข้าใจ วัยรุ่น คือนิสิตนักศึกษานั้นคืออนาคต ของชาตินะครับ เราต้องอธิบายให้นิสิตนักศึกษาเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเราจะทำอย่างไงจะไม่ให้ลุ่มหลง ต้องอยู่ในกรอบในเขตนะฮะการที่นักศึกษาออกมาแสดงความคิดเห็นนั้นเราก็ต้องรับฟัง ฟังทุกด้านทุกมิติ ถ้าฟังข้างเดียวมันก็ได้ความข้างเดียวนะฮะถ้าฟังสองด้านมันก็ได้ความสองด้าน เหรียญมีสองด้านครับพี่น้องประชาชนครับ แต่มันสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ข้างๆเหรียญนั่นคือความละเอียดของเหรียญเราต้องละเอียดรอบคอบ ครับวันนี้ก็ออกมาพูดมาคุยกับน้องประชาชนว่าการที่ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งชาติชู3นิ้วนั้นไม่ผิดกฎหมายหรอกครับแต่การชูนั้นมันต้องอยู่ในลักษณะที่ไม่ไปก้าวก่ายและไม่เคยไปดูหมิ่นหรือไปทำให้บุคคลอื่นได้รับความเสียหาย คุณอยากชูอยู่กลางทุ่งนาคุณก็ชูไป นะทำอะไรก็ทำไปนะฮะแต่อย่าไปละเมิดสิทธิคนอื่น การชู3นิ้วนั้นไม่มีกฎหมายห้ามชู และก็ไม่ผิดกฎหมาย นะก็ออกมาพูดมาคุยกับประชาชนในประเด็นข้อกฎหมายนะครับ ครับวันที่25แน่นอนครับเมื่อมีการกระทบสิทธิ์ผมในฐานะ เป็นทนายความผู้รับมอบอำนาจก็ต้องฟ้องสสสวะนะครับ ก็บอกกล่าวเล่าสิทธิ์ไปนะครับ25นะครับกันยา2563เวลา 9:09 น.เจอกันที่ศาลอาญานะครับเดินทางไปฟ้องสสสวะ คือผมต้องเรียนพี่น้องประชาชนด้วยความสัตย์จริงว่าผมอาจารย์ความอาชีพรับจ้าง นะใครจ้างผม ผมก็ทำแต่ผมมีอย่างเดียวครับคือไม่รับใช้โจร นะคือโจรเนี่ยผมไม่ทำ คดียาเสพติดผมไม่ทำคดีที่เป็นโจรผมไม่ทำนะฮะผมได้ฉายาทนายหัวใจเพชร ช่วยชาวบ้านนะฮะ ช่วยเหลือชาวบ้านยากไร้ผมก็ฟ้องนี่นายทุนที่ศรีสะเกษ ศาลเพิ่งตัดสินไปฮะ นายทุนเนี่ยหน้าเลือด มันหลอกชาวบ้านชาวบ้านเอาที่ดินมูลค่า2 ล้านบาทไปยืมเงิน เพียงแค่300,000หลอกให้ชาวบ้านโอนที่ดินให้ บอกว่าเป็นหลักประกัน ชาวบ้านก็ส่งดอก อัตราโหดนะครับร้อยละ4ต่อปีเอ้ยร้อยละ4ต่อเดือน เดือนละ10,000 กว่าบาทนะเพราะดอกเบี้ยนะครับ 12,000อ่ะส่งมาตลอด 3-4 ปี ชาวบ้านเขาจะไปไถ่คืน บอกว่าไม่ให้ เพราะว่าอะไรครับว่าขายให้ไปแล้ว ชาวบ้านบริสุทธิ์นะฮะเขาส่งเขาก็ไม่สนใจว่าดอกเบี้ยนี่คุณต้องออกหลักฐานให้สุดท้ายครับ ศาลเมตตาครับผมฟ้องคดีไป ชาวบ้านไม่มีเงินฮะมาหาผมผมก็ช่วย นะฟ้องคดีไปผบ.ด้วย ทะเลาะกับศาลพอสมควรกว่าจะได้ฟ้องคดีนี้ศาลบอกว่าไม่เข้าข่ายเป็นคดีผบ.คดีผบ.คืออะไรครับคดีผู้บริโภค ถ้าหากผู้บริโภคฟ้องผู้ให้บริโภคเนี่ยยกเว้นค่าธรรมเนียม ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่าคืนศาลก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมส่งหมายก็ไม่ต้องเสียนะครับเป็นไงครับศาลตัดสินนะ เพิกถอนนิติกรรมสัญญาซื้อขายและให้เอาที่ดินคืนให้ชาวบ้าน ไอ้นายทุนร้อยล้านพันล้านที่ศรีสะเกษนะฮะ รอต่อไปติดคุกครับ จะเป็นคดีคล้ายๆกับนครพนมที่ผมทำ เพราะอะไรครับ คือให้โอกาสครั้งหนึ่งแล้วที่ศรีสะเกษในกรณีที่เบิกความเท็จแต่งวดนี้ชัดเจนฮะ นี่คือหลักการทำงานพี่น้องครับผมเป็นทนายความไม่ได้ออกมาขู่ใครมาว่าใครนะครับแต่ทำตามหน้าที่ ก็เช่นเดียวกันครับวันนี้ที่มีคนส่งข้อความมาหาผมจำนวนมาก ผมตอบได้ผมก็ตอบ ตอบไม่ได้ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ในประเด็นชู3นิ้วผิดกฎหมายหรือไม่ ผมออกมาพูดแล้ว พี่น้องครับนั่นคือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในสังคมวันนี้ผมออกมาวิเคราะห์สังเคราะห์ในปัญหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับปรากฏการณ์ ที่พี่น้องประชาชนคนไทยต้อง มีความเห็นต่างเป็นปกติ แต่ความเห็นต่างของพี่น้องคนไทยทั้งชาตินั้นต้องไม่แตกแยก ถ้าเราแตกแยกก็ทำให้ชาติบ้านเมืองนั้นเดินไปลำบากนะครับ แต่การออกมาใช้สิทธิ์เราก็ต้องคำนึงถึงกฎหมายถึงความชอบธรรม พี่น้องครับ คนเราหากคิดทำความดีไม่ว่าเราอยู่ในตำแหน่งอะไรพ่อค้าประชาชนชาวไร่ชาวนาชาวสวน หรือเกษตรกร หากเราคิดทำความดีความดีความนั้นมันก็ถือว่าเราเป็นคนดีแล้ว หากคิดทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดี คิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติสวัสดีครับ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ